อ้าว สวัสดีจ้า เราจะเข้าในตัวเมืองน่านแล้วนะครับวันนี้ EP นี้เราจะไปโรงแรมแล้วก็ถนนคนเดินแล้วก็โรงแรมชื่ออะไรนะขวด
เฮือนขวางน่าน
โอเค
น่าน
โหเมฆสวยมากกว่าเนี้ยโอเค ไปกันว่าเป็นยังไง ถึงที่พักเราจะถ่ายดูที่พักแล้วก็ที่พักใกล้ตรงไหนมั่งแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ
ใช่
โอเค ไป
ไปกัน
Let's go ถึงแล้วนะครับ ที่พักในตัวเมืองน่านครับ ไปลงไปดูกันแล้วไปเข้าห้องพักกันก่อนครับ รอเข้าห้องพักครับ ที่นอนห้องพักสามเตียง โอเคปึ๊บปึ๊บ ว้าว ของเต็มครับตอนนี้ <laughs> อ๋อมีกระจกด้วยว้าวนี่ที่แขวนเสื้อนะ ไม่มีอะไรแขวนหรอก เรามาดูห้องน้ำกันสะอาดสะอาดมีห้อง มีห้องอาบน้ำอ๋อมีสบู่อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ราวแขวนอะไรเรียบร้อย เป็นไงบ้าง ราคาเท่าไหร่
800
ราคาเท่าไหร่
800
เป็นอะไร
ไออะ
Love you ป่ะล่ะ
ไอแห้ง
เอ้ยนี่ไม่ต้องชาร์จพิมพ์อีพวกนั้นอยู่ไหนหมดอะไปแล้วเราไปหาที่เที่ยวกันดีกว่า ไปดูกันไปกันเนี่ย เดินไปไหนกัน
แต่ไม่มี
เดินไปเรื่อยๆนะ ก็วัดภูมินทร์ถนนคนเดิน โอเคไหมสุดจัดไปลุย เดินออกจากที่พักนะครับตอนนี้ <sighs> มาเจ้าถิ่นมองหาเรื่องครับ
<laughs>
ห่าวแล้วครับเจ้าถิ่น <laughs> ไปลุยกันต่อ
เจอกัน
พิมพ์หาเรื่องมาแล้ว ดูมันมองหน้ามันเลยอันนี้ครับศึกคู่มวยคู่เอกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับตอนนี้ดำระหว่างฝ่ายดำกับฝ่ายขาว ไปลุย ต้นไม้เยอะมากครับอ๋อไหนครับนู่นถนนคนเดินอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวค่อยไป ปิด ปิดก็ปิดก่อนนะครับ จะเดินเข้าไปถ่ายนู่น
ไปข้างหน้า
ไปเราไปวัดเราไปเที่ยววัดภูมินทร์ก่อน นี่เราเดินนะครับ โอ้โหถนนคนเดินทำไมคนเยอะจัง <laughs> เราเดินเข้าตรงไหนดี พิมพ์แม่รถเครื่องรถเร็วเร็วเร็ว ไป มาถึงถนนคนเดินแล้วนะครับโอ้ คนเยอะมากครับ แม่ไปหลบก่อนไปหลบไปหลบไป อุ่นไอน่านโอ้คนเยอะมากครับตอนนี้
อยากกินข้าวเกรียบปากหม้อ
แล้วจะเอาอะไรกินอะไรดี
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อโอเค คนเยอะนะ นั่นเฮ้ยพี่เอาอะไรเปล่า
ให้ดูชุด
เอามา
ให้ดูว่าเขาเอาผ้าใหม่ไปตัด
ไปดิจัดเลย
ชุดเดทอะ
เดี๋ยวจัดให้ไปดิ
โอ๊ย
จุดไหนอ่ะ
ให้ดูเฉย
ตัวอะไรอ่ะ สวยโอเคแป๊บหนึ่งนะแม่กำลังสวย ไม่ถอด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  โอ้เจอช้างเผือกให้จืดละ
ก็เฮาก็เป็นคนจังหวัดน่านเหมือนกันนะเจ้านะคะวันนี้ก็ต้อนรับชาวจังหวัดน่านทุกๆคนตัวแล้วก็ต้อนรับนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนตัวนะเจ้านะคะวันนี้เราก็จะ
เจอช้างเผือกให้จืดแล้วเนี่ย พูดอยู่เนี่ย <laughs> เอาอะไรเปล่าพิมจะเอาชุดอะไรเปล่า
ได้มีนะคะสำหรับพิธีเปิดด้านบนเวที
เอาดิ เอาดิของกินมันพอ
กำหนึ่งนะเจ้านะคะรอสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านของเราเดินทางมาถึงเราก็จะมีการเปิดงานนะคะด้านบนเวที
ดูดิ อืม
ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพิธีเปิดของโครงการส่งเสริมช่องทางการตลาด
อืม
ผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
อืมกาแฟด้วย
ซึ่งก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ
อืม กาแฟถุงเท่าไหร่ครับ
ครั้งที่หนึ่งหรือว่าครั้งแรกของเรา
ครึ่งโลเหรอฮะ
นี้เจ้าก็จัดขึ้น3 วันด้วยกันก็คือวันที่24จนถึงวันที่26ธันวาคมพุทธศักราช 2564 แล้วก็เตือนหนึ่งนะเจ้านะคะเราก็จะมีการจัดงาน
อืม โค ถุงละ 300 เอากินนะ
นึกว่ากาแฟแคปซูลว่ามันไม่ได้ใส่เครื่องทำแคปซูลหรอ
อืม
แบบ
เออใช่ไหม
อืมหนู
ว่าคน
ก็เลยถามว่าแบบเทน้ำร้อนได้เลยเหรอ
เออ เออที่จริงมันต้องใส่นั่นให้พิมพ์เขาพิมพ์พูดเข้าใจนะ ไป
มา
หาอะไรกินกันดีกว่า
เราไปหาอะไรกินกันค่ะนะแล้วเราก็ เดินตะลุยของกินดีค่ะ ไป
โอ้ยน้ำพริก <laughs>
แคบหมูไหมคะ
อืม ฟักทอง อืม
อันนี้เป็นฟักทองแบบปกติ
อืมไปกัน
ขนมจีบ
อ๋อขนมจีบนะ
ใช่
โอเค โอเคไหม อีกหนึ่งร้าน เอาอะไรดี
มี
เส้นหมี่ไหม
มีเมืองเส้นหมี่ เส้นหมี่ ยำขนมจีนปลาทู ทีมต้องจดกันใช่ไหม ทีมเขาเอาอะไร เส้นหมี่เหรอ
เออว่าเส้นหมี่ก็ได้ น่ากินครับไปลุยตี เนื้อหมูสด
เราจะนั่งกินตรงนี้ก็ได้
ได้เหรอ
เออนี่เนี่ยเรานั่ง
นั่งนี่ก็ได้
นี่จะเป็นพาบินไปนวดด้วย ตรงนั้นคนเยอะ
อืม แล้วไข่ ไข่เจียว โอ้คนเยอะมาก
เอาอันนี้เปล่า3 ใบ 100เอามา
ดูด้วยว่ามีป้ายเปล่า ไปเดินลุยกันต่อ เลือกเสื้อกันอยู่นะครับ มาจากการซื้อเสื้อนะครับ คนเยอะมากไปลุยกัน นี่ได้เสื้อร้านนี้ไปอีกหนึ่งตัวครับ ไปเดินลุยกันต่อโอ้มัดย้อม แก้วปีคอโอ้สวยงาม แม่ แม่
มีหลายสีนะคะ
ตัวอะไรครับ
เป็นคุ้ม
อ๋อนึกว่า150
150คือนี้ค่ะ
อืม
150หมดเลยค่ะ
150
อ๋อเป็นแบบนี้150
อันนี้นะคะ ถ้าเราตัวเล็กแล้วก็ผูกเข้าไปตัวใหญ่แล้วก็แกะออกได้ค่ะ
สวย นี่ได้เสื้อร้านป้า อีกหนึ่งตัว
เดี๋ยวแม่เจอของเล่นแล้วแม่บอก
เพียม
เอาแต่ของเล่น
สวยงามสวยโดนใจได้ไปกี่ตัว2 ตัวแม่ก็2 ตัว นู่นซื้อกระเป๋า แม่เอาอะไร แม่ซื้ออะไร
ซื้อของฝากเพื่อน
กี่คน นี่กระเป๋า ไปนี่ครับคนหิว หิวเลยนะครับ <laughs> เปิดปากแดกเลยนะครับ ไป หาอะไรกินกันได้ปะ ได้ผัดหมี่มานะครับ เฮ้ย น่ากินอะ เอาไหม แม่พ่ออยากกินไอ้นู่นอะ ไอ้นู่นอะ
ได้ ได้ เดี๋ยวซื้อให้
ต้องจ่ายเงินสด
เออ
นี่ เราเดินมาเอานี่ก่อนนะครับ โอ้ พอดีเลย ที่สั่งไว้สองถุง ไม่ได้เขียนชื่อครับ
เอานี่ อันนี้ เอาค่ะ
ไปหาที่นั่งกิน นี่เราได้ที่นั่งเลยครับ งดงาม โอ้ จะกินกันหมดไหมวันนี้ ลดความอ้วนอยู่นั่นนะ ไป โซยกันดีกว่า อร่อยไหม ครับ เดินทางกลับ กลับไปเดินเล่นๆ ก่อน ไป ไม่สะใจ เอาอะไรต่อนะ <laughs> ถึงมะพร้าวล่ะ มะพร้าวอ่อน เฮ้ย ทำไมขายแค่ 30 บาทเองล่ะ เนี่ย โอเคเลยอ่ะ น้ำมรกตเลย โอ้ ไป รอดูกัน ดูบรรยากาศครับ คนเยอะจริงๆ เป็นไง <laughs> คนเยอะมาก ไป เดินตามกลับที่พักกันครับ เดี๋ยวชวนแม่นะครับ แม่ถ่ายรูปเปล่า ลองดูนะครับว่ามันจะแก่ไหม ถ่ายเปล่า
กำลังคิด
ถ่ายนะ <laughs> รู้เรื่องครับถ่ายแล้ว รู้เรื่องนะครับว่าแม่เป็นคนอะไร
คนแก่ครับ ชอบถ่ายรูป
เราเข้ามาเที่ยว
564
เอากล้องแม่นี่
ไปอีก 6 วันข้างหน้านี้นะครับ ก็
เอาลงเคิร์มลงเคิร์ม
ให้คุณโยม
เอาลงเคิร์มเลยนะ
นะครับอายุก็ขอมีอายุมั่นยืนยาวนะครับวรรณะก็ขอมีผิวพรรณผ่องใส สุขาก็ขอให้มีความสุขพละก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าคุณโยมจะเล่าเรียนเขียนอ่านประกอบธุรกิจใดๆก็ตามก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสได้มาไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุเชียงคำวรวิหาร ขอเจริญพร
อืม
64 24 นะครับ คุณโยมมองไกลๆนะครับ ก็จะเห็นพระธาตุนี่เล็กนิดเดียวแต่เดินเข้าไปใกล้นะครับ ก็จะยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
เดินกันเดินกันเดินกลับมาถึงห้องแล้วนะครับ ดูบอลไทยต่อ นี่ เป็นไง หนาว
หนาว
เพราะ
แอร์มันตกตรงนี้
<laughs> ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันทีนึง ตอนนี้ดูบอลไทยก่อนครับ โอเค เอาเลยนะครับ เช้านี้อยู่ในโรงแรม ชื่อ
เฮือน
ขวนน่าน
ข่วงน่าน
นี่ครับ นี่ก็ตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา2 โมงเช้า เราจะออก เดินไปวัดภูมินทร์กันดีกว่า ไป
ไปวัดภูมินทร์
ดูบ้านหลังนี้นะโคตรคลาสสิกเลย
เหนือจริงๆนะ
ไป วัดภูมินทร์ จุด ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ อ๋อ สนามด้านหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่าน เข้าใจละ
ฉีดแอลกอฮอล์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต่อ ไปกันต่อ
ไปต่อวัดภูมินทร์
เราเดินมาถึงวัดภูมินทร์แล้ว แต่เราอยากจะหาข้าวกินกันก่อน จะมีขายหรือไม่ ไปลองดูกันครับ ที่งูนวดนิ้วล็อก เขาเรียกว่าป่าทำบุญครับ ไม่เป็นไรครับ
ม่านจะมาอยู่ข้างในนี้ คำกระซิบอยู่ข้างในครับ ข้างบนไม่มีคำกระซิบ คำกระซิบอยู่ข้างล่าง
ไป ไป
ดอกไม้สองอันถึงมาทำไมอะ
พระฟ้ากระทิบอยู่นู่นนะครับ คนเยอะมากครับ ของที่ระลึกนะครับ
2,599 เนี่ยทองเหลืองหมดเลย ไหนเนี่ยเหรอ มีราคาบอก ดูตามราคาเลย มีองค์เล็กองค์กลางองค์ใหญ่เลือกเอา ก็มีราคาบอกข้างบนนะ
อีกแล้ว โดนใจกันไปซะ ค่าบัตรเนี่ย จุดจำหน่ายรถรางแม่ แม่ จุดจำหน่ายรถราง 30
แต่เราจะนั่งไปไหน
ไป เรามาแวะกินโตเกียวน่านนะครับ
อันนี้ไส้กรอกกี่อันนะ บอก ไส้กรอกแปดอัน แล้วก็
ไส้กรอกแปดอันเลยครับ แยกเหรอ
นี่สี่
ครับ โอเค มาถึงห้องพักแล้วครับ กาแฟโอวัลติน ไป เป็นไง ที่พักที่นี่ เดินเที่ยวใกล้ไกลได้หมดทุกอย่าง พิมพ์ว่าไง เลิศนะ ทุกอย่างเลิศหมด ไป จบ โอ้ นี่อะไรเนี่ย
ไข่นกกระทา
อ๋อ นม
นม
อ๋อ โอเคครับ ฝากไลค์ก็แชร์ด้วยครับ บายบาย